ได้ยัง
เอารถลาก
โอเค โอเค มาค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้บอกก่อนว่า เมื่อวานนี้เราได้โพสต์ว่าเราจะมาทำอะไรเปิ่นๆใช่ไหม คือวันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มจตุพร เพลงดังเนาะ <laughs> เราก็อยู่ในฟาร์มที่จตุพรนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนมสด นมสดจากเต้าของฟาร์มจตุพรค่ะ อันนี้คือนมสดที่เราทำเองทำขึ้นมาเอง อันนี้นมสดที่เราทำขึ้นมาเองเนาะ แล้วก็คือเราจะมารีวิวเรื่องนมสด ซึ่งมันมากๆสำหรับตัวนี้ไม่ผสมใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเรามามีวิธีทำของเราเอง แล้วก็มาใส่ขวดนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ
บอกด้วยว่าผลิตภัณฑ์ใหม่กำลังจะออกทำขวดอยู่
อาทิตย์ ใช่ค่ะนี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่กำลังจะออกเนาะเราก็วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวกัน
รอขวดอยู่
รีวิวว่าอร่อยแค่ไหน และก็ขนาดไหน เดี๋ยวเราจะมาเปิดชิมกันค่ะ เปิดออกมานะคะ โอ้เธออย่าใส่เต็มขนาดนี้นะ
ดูเนื้อหน่อย
ทีหลังอะ่ะ
อ้าว
<laughs> โอเคค่ะ เราจะชิมกันเนาะเฮ้ยมันอร่อยอะ่ะ
ดำเลย เป็นไง มันไหม
มันอร่อยจริงๆนะ
มันไหม
มันอ่ะ มันแบบ
หอม
หอม มันหอมแล้วก็แบบรสมันพอมันแตะลิ้นแล้วมันแบบสุดยอดอ่ะ
อ่ะกินไปอีกก่อน แล้วก็วันนี้จะมีอะไรมาบอกด้วยเราจะทำยังไง
แล้ววันนี้จะมีอะไรใหม่ ๆ มานำเสนอด้วยไม่ใช่แค่นมสดอย่างเดียวนะ วันนี้ไม่ใช่แค่นมสดอย่างเดียว วันนี้ที่เราเตรียมมาใช่ไหม จะมีแยมมัมเบอรี่ค่ะ มีแยมด้วย แล้วเราจะลองว่าถ้าสองแบบนี้สองอย่างนี้มามีกันแล้วมันจะเป็นแบบไหน ถ้ามันดีหรือมัน perfect เราก็จะมีผลิตภัณฑ์มาอีกอย่างหนึ่งคือ
พูดภาษาอังกฤษดิ พูดภาษาอังกฤษดิ
พูดภาษาอังกฤษ
เออ
<laughs>
พูด
ใช่เหรอ ได้เหรอ
เออ พูดแบบนำเสนอนมอ่ะ
ฮะ
นมมัดเบอรี่อ่ะ เอาพูด
Mulberry
เออ
milk with mulberry นะคะ ขนมก็น่ากินแต่ว่ายังก่อนค่ะตอนนี้ ขนมเราดูสิเนี่ย เราเตรียมพร้อมมาทุกอย่างเลยเช้านี้ เพื่อสุขภาพของทุกคนเลยนะ ดื่มนมวัวสดๆคือสุขภาพของเรา เชื่อเหอะ
เอาผสมเถอะ
เปลี่ยนจากแอลกอฮอล์มาเป็นนมเพื่อรักสุขภาพนะคะ ตอนนี้เริ่มจะรักสุขภาพละเพราะโควิดมารอบ3ละไม่อยากจะไปไหนละ <laughs> อันนี้เราจะเอาผสมกันเนาะเมื่อกี้ชิมแล้วเนาะไม่เป็นไรหรอกชิมเอง แล้วก็เท
เออ กินหมดเลยเธอคนเดียวอ่ะขวดหนึ่งอ่ะ
คนนี้เหรอ
โอ้หน้าตา
ใช่ไหม
หน้าตาน่ากินมาก
ใช่ไหมนี่
เขย่าได้ไหมปิด
ใช่ค่ะมันต้องเขย่าค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ปิดฝาแล้วก็เขย่า
ใช่ค่ะมันต้องเขย่าปิดฝานะคะ
พูดภาษาอังกฤษดิ
ฮะ
แนะนำผลิตภัณฑ์ไหนอ่ะ
มีเพื่อนเป็นคนอังกฤษเหรอ
<laughs>
เราเป็นอีสานกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เผื่อมันมีเพื่อนในเฟซเขามาดู
เอาเผื่อมีใช่ไหม คือ มัมเมอรี่เนี้ย เป็นคนกวนเองแล้วก็ทำเองทุกอย่างนะคะแต่
เลิศ
เผอิญเมื่อวานเนี้ยพอบอกว่าที่ฟาร์มของแบบ หลานบอกว่ามีนมสดทำนมสด ก็เกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาเลยค่ะว่ามันต้องเอาผสมกันแล้วมันน่าจะได้อะไรประมาณนั้นนะ
เลิศ แจ่มมากจ้า
อ่ะโอเคอันนี้เราผสมเรียบร้อย
เขย่าก่อนดื่มนะจ๊ะ
แต่เราไม่ได้กินอย่างนี้นะเราต้องเขย่าก่อน
<laughs>
อ่ะเขย่าค่ะอุ๊ย
เหนียวมากเลยแยมอ่ะ
ใช่เพราะว่าทำไมเราถึงกวนเหนียวใช่รู้ไหมเพราะว่าเวลาที่มันค้างคืนอ่ะ มันจะต้องจับตัวกันเป็นก้อนไงแล้วก็เป็นก้อนเกิน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเราก็เขย่าเขย่าเขย่า ฉันว่านมมันเยอะไปไหมอ่ะ
เอา ไม่เยอะหรอก
สีสวยมากเลยอ่ะ สีเหมือนแม่ไม้เลยสีม่วง <laughs> โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่ในสวนของสวนจตุพรนะคะตรงด้านนู้นก็จะเป็นวัวนมด้านนี้ก็จะเลี้ยงควายด้านนี้ก็จะเลี้ยงวัวได้ทุกสายพันธุ์ค่ะไม่ต้องกลัวได้ทุกสายพันธุ์เพื่อเราจะให้ฟินกับบรรยากาศมา เมื่อกี้เรารีวิวนมไปแล้วเนาะกับน้ำมัมเบอรี่ ดูสิเขย่าแล้วน่ากินมาก น่ากินมาก ดูสีดูสี น่ากินมากนมสด กับมัมเบอรี่สดๆที่เรากวนเองที่เราทำเองขึ้นมากับมือทั้งหมดนะคะอันนี้ก็ทำกับมือนะอันนี้ก็ทำกับมือ สงสัยวันนี้ยังไม่ได้กินอะค่ะไม่น่าจะได้กินวันเนี้ย
ฟางติดกระดุม
ตอนกินขนมไม่เป็นไรจ้ะดูว่าบรรยากาศดีขนาดไหนขนาดแดดออกขนาดนี้โคตรดีโคตรจะดีอะ
อ่ะ ร้อนไหม
มา เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอกันวันนี้ ว่ามันจะโอเคไหม ดูสีดูสีค่ะทุกคนดูสี ดูสี เข้มข้นมากๆเราจะลองชิม จะอะไรวะ <laughs> ลองนะ โห
ทำไม
เฮ้ยสุดจริง
เปรี้ยวหวานมันเค็มนัวหอม
ได้ทุกรสชาติอะ
หอมใช่ไหม
หอมด้วยโคตรหอมอะใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ไม่เอา ฉันกินทุกวัน
เธอไม่ได้กินผสมอันนี้นี่
อ่ะชิมหน่อย
ชิมอร่อยจริงๆฉันไม่ได้โกหก
อืมหอมมาก
หอมมากอะ
อืมอร่อยอร่อย
หอมแล้วก็แบบอร่อยมากค่ะต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ confirm เลยว่าอร่อยอันนี้คือแบบรีวิวแบบสดๆเลยไม่ได้ fake ไม่ได้อะไรเลยค่ะ เราจะมาขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้กัน มาช่วยกันซื้อเยอะๆนะคะ
แล้วก็
เพราะว่ามัน
แจ้งนมสดด้วย
ใช่เพราะว่ามันแปลจากนมสดหนึ่งแปลจากนมสดมัมเบอรี่จากต้นในสวนในไร่ที่ชาวไร่ชาวนาตอนนี้ไอชาวไร่อย่างเดียวเนาะเราไม่ได้ปลูกเราไม่ได้ทำนาเนาะโอเคชาวไร่เขาอะซึ่งปลูกตัวนี้กันเยอะมากแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรเราก็มาช่วยชาวบ้านเพื่อบริโภคทั้งนมทั้งมัมเบอรี่ตัวนี้
ตัวแทนตัวแทน
ให้เขา ได้มีอาชีพของเขาเอง ดูซิคือ มีควายด้วยปกติแล้วไม่มีใครค่อยเห็นหรอกควายอะ เนาะ
ใช่ใช่
ดูทางนี้วัวทางนี้วัวดูซิวัวมีลูกวัวด้วยเห็นไหมเห็นไหม น้องน่ารักน้องน่ารัก
เอา เดี๋ยวปิดคลิปด้วยแล้วก็บอกเรื่องนมขาวเรื่องนมสดแล้วก็บอกตัวแทนด้วย
โอเคค่ะตอนนี้ที่เราจะนำเสนอคือ
จับจองได้
ตัวนี้ที่เรามานำเสนอแล้วก็รีวิวเนาะคือนมสดจริงๆแล้วอ่ะคือไอเดียนมสดเนี่ยจะเป็นของทางเจ้าของฟาร์ม ว่าจะผลิตนมสดขึ้นมาเพราะปกติแล้วนมในตามท้องตลาดอุ้ยเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่เราหรือเปล่าวะ
ไม่ต้องพูดหรอกเอาแค่นมเราพูดถึงนมเรานี่แหละ
โอเค เราต้องการให้ทุกคนได้กินนมสดๆจาก
เออในราคาที่แบบ
ในราคาที่ไม่สูงมาก
ใช่แล้วก็จากฟาร์มสด
ทุกคนทานได้ ใช่ทุกคนทานได้จากฟาร์มสดๆแล้วก็ผลิตเองทำเองทั้งหมดเนาะ
ๆใช่เป็นนม homemade อะเป็นนม homemade
แล้วก็ไอเดี ยที่เอา แยมมัมเบอรี่มาผสมนี่คือ เพราะว่าเราจะดูว่ารสชาติมาผสมกันแล้วมันจะโอเคไหมเพราะปกติแล้วเด็กส่วนมากจะไม่ค่อยกินนมจืด
ใช่ใช่ใช่
เด็กส่วนมากจะไม่ค่อยกินนมจืดกันเราก็ทำให้ เราเอาแยมมาใส่ซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเด็กจะติดใจไหมเราให้เด็กทานเด็กจะติดใจไหมรับรองว่าทานตัวนี้นะคะ ได้ผลดีมากค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์เราด้วยนะคะนมสดๆค่ะกับมัมเบอรี่นมสด
รส ไม่มีไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีวัตถุกันเสียเออ
ไม่มีสารปนเปื้อนใดๆค่ะ ไม่มีวัตถุกันเสียเราจะไม่ผสมสารใดๆทั้งสิ้น
บอกตัวแทนต่างจังหวัดด้วยถ้าใครอยากรับไปขาย
แล้วก็ตัวแทนต่างจังหวัดถ้าใครสนใจ add เฟซ
มีเรทถูก
add ไลน์ add ทุกอย่างมาได้เลย อุ๊ยตายแล้วเธอ ไม่เอานะคะลูก มีดื้อนะคะ
มันจะชนหมา
มันใช่มันจะชนหมาเมื่อกี้
เออเอา
อ่ะตัวแทนต่างจังหวัดใครอยากเป็นตัวแทน add ไลน์ add เฟซ add มาได้ทุกอย่างค่ะ
ใช่มี
ได้ทั้งของ
เราส่งแบบแช่เย็นไปให้ขายเลย
ใช่ ถูกต้องและทั้งเจ้าของฟาร์มทั้งเราด้วยนะคะเพราะว่าเราเครือข่ายเดียวกันค่ะ
สดใหม่ จบยังเอาจบคลิป
โอเคงั้นคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเรามาคลิปหน้ามีอะไรมาต่อเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย